ฮัลโหล วันนี้เอาภาพน่ารักน่ารักมาให้ชมก่อนนอนนะคะ เป็นแก๊งบีเวอร์ยอร์คเชียร์เล่นกับคุณพี่คิมโซฮี ดูสิกระดิกหางกันน่ารักสุดๆเลยดูหางดูหาง น่ารักมากเลย นี่ค่ะ ให้ดูนะ คนนี้ คนขวาสุดเนี่ยใส่กระโปรงสีชมพูเนี่ย ชื่อว่าวาเลนไทน์ ส่วนเจ้าตัวเนี่ยที่แบบพยายามจะแคะแกะเกาเนี่ย ชื่อว่าคุณหนูบอมเบย์เป็นผู้ชาย ส่วนเจ้าตัวนี้ชื่อว่าน้องบาร์บี้นะคะ นี่บาร์บี้เป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กสุดท้องค่ะ ฮัลโหลวาเลนไทน์ เนี่ยค่ะเล่นกับโซฮีอ้วน อ้วนแบมบู มาแล้วอ้วนแบมบูใส่ชุดสี นี่ค่ะสีม่วง ตอนเด็กๆอ้วนแบมบูนี่อ้วนสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไล่ๆกันหมดแล้ว นี่ นี่ค่ะคุณหนูบาร์บี้นะ บาร์บี้ นี่ดูเล่นดูเล่น จุ๊บกันใหญ่เลย นี่ค่ะ ฮัลโหล มานี่มา บาร์บี้ บาร์เม บาร์บี้ ดูดิกระดิกหางกันน่ารักสุดๆไปเลย บาร์เม บาร์บี้ ไปแล้วค่ะ คืนนี้ฝันดีนะคะ ให้พี่โซฮีวิ่งเล่นกับเด็กๆไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายมา ไปดูสิ บ๊ายบาย